สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราจะมาเมาส์มอยหรือพูดคุยกันเรื่องอะไรดี เรื่องรายได้ของผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดนกันดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อน เพราะกำลังจะจบยังอีกอยู่ ยังไม่จบ ยังไม่จบก็นายก็ได้ไปหาข้อมูลนะ แล้วก็นายก็ได้ไปโพสต์นะเป็นโพสต์แล้วก็มีหลาย ๆ คนนะก็ มาเขาเรียกอะไรมาบอกหรือมาให้ความรู้นู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก่อนอื่นก็คือแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันว่าเงินเดือนมันจะเท่าไหร่นะมันก็ขึ้นอยู่กับหลายหลายหลายปัจจัยนะครับเพื่อนขาเนาะแต่ตามที่นายได้ไปดูนะไปดูแล้วไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆขาเนาะสำหรับผู้ช่วยพยาบาลหรือว่า undersköterska ที่ประเทศสวีเดนนะคือ เอานี่คือเอาแบบว่า เพิ่งจบใหม่ไม่มีประสบการณ์นะเพิ่งจบใหม่นั่นเองนะไม่มีประสบการณ์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 โครนค่ะเพื่อนๆค่ะถึง 27,000 โครนเนาะสำหรับนักเรียนเพิ่งจบใหม่นั่นเองเนาะอันนี้มันคือ และที่สำคัญคือแต่ละที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเป็นในเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันก็คือจะได้มากกว่านั่นเองนะสมมติว่าถ้าอยู่สต็อกโฮล์มเนี่ยคือมันจะได้มากกว่าที่อยู่ชนบทแบบไหนนั่นเองนะเพราะว่าค่าครองชีพนู่นนี่นั่นคือเขาได้คำนวณแต่ละ kommun นะ kommun ก็เรียก kommun ก็คือเหมือนกับอำเภอนะก็คือ มันก็แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆขา และ เพราะว่าอะไรเพราะว่า และเขาเรียกอะไรล่ะ และแต่ละที่คือมันก็มีแบบว่าทำงานเกี่ยวกับ ผู้ช่วย ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยมันทำได้หลายที่นะเพื่อนๆขาผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นดูแลคนแก่ตามบ้านพักคนชรา หรือว่าเป็น hemtjänst ดูแลคนแก่ตามบ้านก็ได้ หรือว่าดูแลคนพิการก็ได้เนาะแล้วก็ ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยสามารถทำงานได้ที่โรงพยาบาลหรือว่าอนามัยได้ด้วยเนาะส่วนถ้าใครที่ทำงานผู้ช่วยพยาบาลที่ทำงานที่โรงพยาบาลหรือว่าอนามัยเนี่ยเขาก็จะได้ เงินเดือนสูงกว่านั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะ นี่อะไรกันบางทีก็ พูดถึงผู้ช่วยพยาบาลมันไม่ใช่แค่ดูแลคนแก่อย่างเดียวนะเพื่อนขาคือบางคนก็ถ้าพูดถึงเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยคือจะต้องทำงานดูแลคนแก่อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะมันมีให้เลือกหลายหลายงานนะหลายๆงานเหมือนที่นายได้ ยกตัวอย่างไปนะก็คือโอเคอีกที่หนึ่ง บ้านพักคนชรานะดูแลคนแก่บ้านพักคนชราหรือว่า äldreboende Hemtjänst นะหรือว่าดูแลคนแก่ตามบ้าน แล้วก็ personlig assistant ก็คือเหมือนกับดูแลคนพิการเนาะดูแลคนพิการเนาะแล้วก็ มันก็มีเขาเรียกอะไรล่ะ psykiatriboende ก็คือเหมือนกับดูแลคนที่ป่วยทางจิตนะคือป่วยทางจิตคือไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นกลุ่มเป็น gruppboende ก็คือเหมือนกับเขาอยู่เป็นบ้านนั่นแหละอยู่เป็นบ้านนะคือแบบไม่ได้แบบว่า โรคประสาทคือไม่ได้แบบว่ารุนแรงนั่นเองนะ อันนี้คือเป็นงานของผู้ช่วยพยาบาลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆขา และก็อันนี้คือส่วนมากจะรับผิดชอบของ kommun รับผิดชอบนะทำงานกับ kommun หรือว่าทำงานกับอำเภอนั่นเองนะ kommun รับผิดชอบถ้าเป็นงานแบบนี้ดูแลคนแก่นู่นนี่นั่นนะแต่ถ้าเราจะทำงาน เขาเรียกอะไรล่ะ ทำงานในโรงพยาบาลหรือว่า อนามัยนะโรงพยาบาลหรือว่าอนามัยเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับregion นะ region คือเหมือนกับสูงกว่า kommun นั่นเองนะมันก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรหลายหลาย kommun มารวมกันเป็นregion นะเขาเรียกเป็นเขตแล้วกันเป็นเขตว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเขตแล้วกันเนาะ นะมันก็จะได้แบบว่างานก็จะเยอะกว่านะหน้าที่รับผิดชอบก็จะเยอะกว่าก็คือเงินเดือนมันก็จะได้สูงกว่าด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะ สำหรับไนท์คือตั้งใจ <laughs> ตั้งใจคือจะทำงานดูแลคนแก่นะดูแลคนแก่ไม่ว่าจะเป็น hemtjänst หรือว่าบ้านพักคนชรานะดังนั้นไนท์ก็คือไปเที่ยวหาข้อมูลนะบางคนก็บอกว่าส่วนมากถ้าเริ่มต้นนะนักเรียนที่ยังเขาอะไรยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าเพิ่งจบใหม่ๆเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะอยู่แบบว่านะ25,000 โครนถึง27,000 โครนเนาะหรือว่าน้อยกว่านั้นเนาะหรือว่าน้อยกว่านั้นเนาะ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นคือสำหรับไนท์คือทำงานหน้าร้อนทำงานหน้าร้อนเป็นเขาเรียกอะไรถ้าวุฒิต่ำกว่า ผู้ช่วยพยาบาลก็มี vårdbiträde นะ vårdbiträde คือของไนท์ก็คือได้ส่วนมากคือได้ประมาณ20,000 20,000กว่านะหักหลังหักภาษีก็คือเขาคงจะแบบว่าผู้ช่วยพยาบาลคงจะได้มากกว่านั้นอยู่แล้วเนาะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะเพื่อนๆครับเพราะว่า ขึ้นอยู่กับประสบการณ์คือมันจะค่อยๆสะสมเดือนเดือนไปขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ มันก็บางทีมันก็นี่แหละบางทีเงินเดือนบางทีมันก็ไม่ได้เท่ากันทุกที่นะเหมือนที่นายว่าแหละไม่ได้เท่ากันทุกที่และมันก็ขึ้นอยู่กับบางทีว่าหัวหน้าด้วยนะหัวหน้าถ้าเห็นว่าเราทำงานดีเขาอาจจะแบบว่านะขึ้นเงินเดือนนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะแล้วก็คือที่สำคัญคือเขาค่อยเขาดูจาก ประสบการณ์นะประสบการณ์นะแต่ได้เขาเรียกอะไรแล้วก็มันดูแลคนแก่เนี่ยดูแลคนแก่เนี่ยบางทีดูแลคนแก่ตามบ้านนะเห็นเช่นเนี่ยบางทีมันก็มีแบบว่า privat นะ privat หรือว่าเป็นบริษัทส่วนตัวกับเป็นของ kommun ด้วย และที่สำคัญเนี่ย คือเห็นเขาว่าไหนคือเพราะว่าไหนไปโพสต์คลิปนะโพสต์คลิปเขาก็มีหลายๆคอมเมนต์มานี่กันนะคือ ในเขาก็บอกว่าถ้าเป็น privat นะเป็นวอร์ดส่วนตัวเนี่ยคือจะได้เงินเดือนมากกว่าของ kommun นะ นะนี่แหละครับเพื่อนๆการนะบางทีสิ่งที่เราสนใจอ่ะบางทีสิ่งที่เราสนใจก็คือไปหาข้อมูลมานะไปหาข้อมูลมา บางทีมันก็โอเคแหละคือถ้าคิดเป็นเงินไทยมันก็เยอะแหละเพื่อนๆขาคิดเป็นถ้าคิดเป็นเงินไทยมันก็เยอะนะคูณ3เพื่อนๆเอาคร่าวๆคือคูณ3เข้าไปนะก็คือเกือบแสนนั่นแหละ เยอะไปเยอะไป <laughs> เออหลายหมื่นแล้วกันหลายหมื่นหลายหมื่นนะเพื่อนๆขาแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าคือถึงมันจะได้เงินเดือนเยอะ แต่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยเขาหักภาษีไปประมาณนะประมาณอย่างน้อยๆก็ 30%นะครับเพื่อนๆขาเกือบครึ่งเกือบครึ่งนะครับเพื่อนๆขาเนาะที่เห็นน่ะจำนวนแบบว่าเงินเดือนเยอะ อันนั้นคือยังไม่หักภาษีทีพอหักไปหักมาแล้วก็เหลือไม่เยอะเพื่อนๆขานะเหลือไม่เยอะ แต่ก็คือโอเคพูดเยอะไปก่อนนะคืออันนั้นน่ะก่อนภาษี คือภาษีจริงๆแล้วคือมันก็ 30%นะแถวที่นายอยู่ kommun ของนายอยู่คือ 33%นะเพื่อนๆขานะแต่ละ kommun ก็หักภาษีก็ไม่เท่ากันนะไม่เท่ากัน <laughs> เออไม่เท่ากัน kommun ใหญ่ kommun เล็กก็นู่นนี่นั่นคือว่ากันไปว่ากันไปคือภาษีบางทีที่เป็นแบบว่าอยู่แบบว่าอยู่ชนบทไปเลยอะ kommun ที่ชนบทคือภาษีของเขาก็หักไม่เยอะนั่นเองนะแต่ที่ kommun ที่ไหนอยู่คือเขาเรียกอะไรเออนะอย่างว่ามันเป็น kommun อ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรมีโรงงานเยอะแล้วกัน <laughs> โรงงานเยอะคนทำงานเยอะนู่นนี่นั่นคือเออเขาจะเก็บภาษีเยอะนั่นเองนะเออ33%นะของไหนคือ33นี่แหละเออรู้สึกว่าเนาะ นี่เลยครับเพื่อนๆขาเนาะมันก็แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆขามันไม่ได้ตายตัวมันไม่ได้ตายตัวเนาะ คือเออแต่ว่าคือถ้ามันได้แบบนั้นทีเออมันก็ดีอะไรมันก็ดีคือมันได้เยอะได้เยอะนะบางทีก็สำหรับไหนคือไม่มีประสบการณ์ไหม มีประสบการณ์ไม่ถึง1ปีแล้วกันนะมีประสบการณ์ไม่ถึง1ปีเพราะว่าคือที่ไหนทำงาน kommun คือทำงานแค่ช่วงหน้าร้อนทำงานแค่ช่วงหน้าร้อนแค่ประมาณ2เดือนนะ2เดือนนะต่อปีเออแต่ว่าทำมา3ปีคือประมาณครึ่งปีนะครึ่งปีถ้านับของไหนคือประสบการณ์นะประสบการณ์ที่แบบว่าทำงานนะประสบการณ์ทำงานคือยังไม่ถึง1ปีนั่นเองนะแบบว่าเงินเดือนก็แบบว่าเออนะ ก็ยังไม่สูงนั่นเองเพื่อนๆขานะนี่เลยครับเพื่อนๆขาคลิปนี้ก็คือมาแชร์นะเงินเดือนของผู้ช่วยพยาบาลหรือว่า undersköterska ที่ประเทศสวีเดนนะครับเพื่อนๆขาก็จะประมาณนี้หรือว่าน้อยกว่านี้นะครับเพื่อนๆขาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ